สวัสดีครับ ทุกครั้งในการทำงานสิ่งที่สำคัญที่ต้องคำนึงถึงเสมอ นั่นก็คือความปลอดภัย โดยเฉพาะการทำงานในภาคของอุตสาหกรรม จะมีความเสี่ยงอยู่มากนะครับ ดังนั้นทุกครั้งในการปฏิบัติงาน เราจึงจำเป็นต้องสวมใส่อุปกรณ์เพื่อช่วยป้องกันและลดความรุนแรงจากอุบัติเหตุที่เราคาดไม่ถึง วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ที่ว่านี้กันครับ อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล ก็คืออุปกรณ์ที่ให้ผู้ปฏิบัติงานสวมใส่ขณะทำงาน ใส่ไว้เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็น จากตัวเราเอง จากเครื่องจักร จากสภาพแวดล้อมเป็นต้น เราเริ่มกันที่หมวกนิรภัยกันก่อนครับ หมวกนิรภัยเป็นอุปกรณ์ป้องกันศีรษะ ซึ่งจะต้องแข็งแรงได้มาตรฐาน จึงจะสามารถป้องกันสิ่งของต่างๆ ที่ตกลงมากระแทกศีรษะของเราได้ หมวกนิรภัยก็จะมีหลายประเภท เช่น ประเภทใช้งานทั่วไป ใช้งานที่เกี่ยวข้องกับสายไฟแรงสูง ใช้งานกับที่อากาศร้อน ใช้งานสำหรับงานดับเพลิงเป็นต้น ส่วนวัสดุที่ใช้ผลิตหมวกก็จะแตกต่างกันตามประเภทของหมวกเช่นกัน ต่อไปเป็นอุปกรณ์ป้องกันหูกันบ้าง ใช้เพื่อป้องกันอันตรายต่อหูและระบบการได้ยินได้นะครับ เมื่อต้องปฏิบัติงานในที่ที่มีเสียงที่ดังมากเกินไป อุปกรณ์ที่ป้องกันหูก็จะมีหลากหลายรูปแบบ เช่น แบบปลั๊ก แบบครอบหู เลือกใช้แบบไหนก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของงานนั่นเอง อุปกรณ์ป้องกันตาและใบหน้า เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยป้องกันและลดอันตรายจากเศษวัสดุ สารเคมีหรือรังสีที่จะทำอันตรายต่อใบหน้าและดวงตา ต่อไปเป็นอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของระบบหายใจสำหรับผู้ที่ทำงานในพื้นที่ที่มีมลพิษ ซึ่งก็มีอยู่หลายรูปแบบ เป็นเรื่องที่ผู้เกี่ยวข้องหรือผู้ที่ตัดสินใจใช้อุปกรณ์ดังกล่าว จะต้องมีความรู้ มีข้อมูลของสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อที่จะเลือกใช้อุปกรณ์ให้ถูกต้อง ต่อไปเป็นอุปกรณ์ป้องกันลำตัว เป็นอุปกรณ์ที่สวมใส่เพื่อป้องกันอันตรายจากการกระเด็นของกรดของสารเคมี หรือจากการทำงานในที่ที่มีความร้อนสูง หรือมีสะเก็ดลูกไฟเป็นต้น สุดท้ายเป็นอุปกรณ์ป้องกันมือ นิ้วมือและแขน หรือเรียกว่าถุงมือ สวมทุกครั้งเมื่อทำงานที่ต้องใช้ส่วนของมือ นิ้วมือและแขน ซึ่งอาจเสี่ยงต่ออันตรายจากการถูกวัสดุที่มีความคมตัด ขูด ขีด ทำให้ผิวหนังถลอก หรือการใช้มือสัมผัสวัสดุอุปกรณ์ที่อาจก่อให้เกิดอันตรายอื่นๆตามมา